สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับ ยามกลางคืนนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่าปลาที่เฮาเลี้ยงในกระชังครับ กลางคืนเขาอยู่แบบใดครับ มันสิขึ้นมาเล่นน้ำบ่ครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเลยครับ บ่อนี้เป็นบ่อปลาหมอแปลงเพศครับ ปลาหมอบ่เห็นขึ้นมานะครับเนาะอาจสินอนอยู่ ก้นบ่อครับ บ่บ่เห็นเลยครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกระชัง ปลาดุกครับ อู้ยับขึ้นขึ้นมาครับ ปลาดุกรัสเซีย ครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ ขึ้นมาลอยเล่นน้ำย่ำขึ้นครับปลาดุกครับ โอ้ย่ำขึ้น เขาสีมาลอยเล่นครับย่ำขึ้นครับ สองกระชังนี่กระชังละพันโตครับ ย่ำขึ้นเขาสีขึ้นมาลอยเล่นนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกระชังต่อไปครับ กระชังนี่เพิ่งปล่อยครับ พันห้าร้อยตัวครับ โอ้นะครับตัวน้อยๆครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเนาะ อ๋อปลาดุกมักสิมาเล่นยามมื้อคืนครับขึ้นมาเล่น เดี๋ยวไปเบิ่งกระชังปลาหมอนะครับเนาะปลาหมอปลาหมอที่เลี้ยงไว้ประมาณสองเดือนกว่าครับ ช่วงนี้กับเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งครับสองทุ่มครึ่ง ครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งครับผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อครับยามมื้อคืนครับ นี่เป็นกระชังปลาหมอแปลงเพศครับ ปลาหมอสิบ่ขึ้นมาเล่นน้ำครับ บ่คือปลาดุกเนาะครับเนาะ ครับปลาหมอบ่เห็นเลยครับบ่เห็น เดี๋ยวกระชังสุดท้ายครับ เป็นกระชัง ปลาดุกครับปลาดุกครับเบิ่งครับมันสิขึ้นมาเล่นน้ำบ่ครับ โอ้มาอยู่ครับมาครับ เด่นเป็นคุ้มๆครับ กระชังนี่สิขึ้นมาบ่หลายครับ แต่ก็มาอยู่ครับ ครับผมก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ผมก็บ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อครับว่ายามมื้อคืน มันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับยามคืนปลาดุกก็สิมาเล่นน้ำอยู่ครับแต่ว่าปลาหมอบ่บ่เห็นเด้อครับ ครับบ่อนี้เป็นบ่อดินครับเพิ่งลงปลาหมอครับ ลงพันตัวครับพันตัว ยามคืนเขาสิบ่ค่อยขึ้นมาเล่นเทิง นะครับ บ่คือปลาดุกครับ นี่แหละครับปลาดุกครับ ขึ้นมาเล่นทั้งน้ำเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ ถ่ายพี่น้องเมื่อนะครับเนาะผมกับเพิ่งเมื่อเบิ่งเทื่อแรกครับยามมื้อคืนครับว่าปลามันอยู่จังไดครับ ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ได้เด้อครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ